ไปบอกท่านผู้ชมไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปไปเร็ว เมื่อวานนี้มันมาสายไหม
อะไร
แม่จะไปจอบดูซิว่ามันมาหรือเปล่า ไปเลยลูกเดินเดิน ฝนตกแล้วลูก เขาเฮ็ดถนน ฝนตกลิ่นละหน่อยมากๆ เอ้าทำไมไม่มีคนยืนอยู่ มีไหมน่ะ ไม่ใช่เข้าไปแล้วบอกอะ เอาไปลูกไป บาย แต่ เขาก็เห็น ดอกไม้ป่า ดอกไม้เกิดธรรมศาสตร์ งามดีพี่น้อง โอ้มันงามดีตอนละตอนพ่อเหาะไปแวะ เจสสิก้าส่งแมทธิวไปโรงเรียนแล้วพี่น้องบัดนี้สิมาเว้าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้ฟังเมื่อวานนี่ตอนก็เฮ็ดคลิปไอ้ลงวิดีโอที่แล้วมาเนี่ย เขาเว้าแบบ บ่ได้ แบบอยู่ในอาการตอนนั้นอยู่ในการไอ้ เพิ่งเหตุเพิ่งเกิดนั่นน่ะข้อยจะมาเว้า เริ่มต้นแล้วก็ตอนจบให้ฟังเนาะพี่น้องว่ามันเป็นจังไดคือเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ขึ้นมาเนาะ เรื่องของเรื่องเนาะวันพฤหัสเนาะคือเมื่อวานนี่ของมื้อนี้ล่ะ <laughs> เมื่อวานนี่ พวกพ่อน้องเจสสิก้าน่ะเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานคือเราบ่ได้ไปขายของบัดนี้ ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ชวนกันสิไปลินคอน ตอนเช้าเนาะก็ พอดีพ่อน้องเจสสิก้าเราก็โทรไปหาพ่อลุงเนาะแล้วก็คุยกันโดนจนบ่ายจังสิได้ไปจังซี่นะ นี่ละเรื่องไอ้สิ่งมันเกิดขึ้นก็คือ ก็ พอช่วงบ่ายแล้วข้อยก็พากันขี่รถไป บัดนี้ข้อยก็เลยไอ้ขี่รถไปสักพักหนึ่งข้อยก็เลยเคลียร์โทรศัพท์นะพี่น้องเบิ่ง Facebook โน่นนี่นั่นเนาะ ข้อยก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปไปเจอไอ้เพจ เขาเอิ้นว่าเพจสวดมนต์บ่แม่นเพจสวดมนต์หรอกมันเป็นเพจเพจหนึ่งเพจธรรมะเอาซั่นๆมันก็เลยลงสวดมนต์อิหยังข้อย ก็เลยเปิดไปพ้อพอดี มันก็เปิดไอ้ชยันโตเนาะผู้ใดมาไอ้เคยฟังไอ้บทสวดไอ้ ชัยยะนะพี่น้องชยันโตบ่เขาเอิ้น มันม่วนน่ะนะพี่น้องบทสวดมนต์บทนี้มันม่วนแฮงข้อยยินยามใดข้อยเปิดไปพ้อยามใดข้อยสิหยุดฟังยามนั้นเนาะ ข้อยก็เลยเปิดฟังบัดนี้พี่น้องบัดนี้ พอชยันโตจบ ไอ้เปิดฟังไปสักพักหนึ่งก็โอ๊ยข้อยว่าข้อยก็คิดในใจข้อยว่าโอ๊ย จะมันม่วนจะมันม่วนข้อยว่าข้อยอยากสวดได้เด้บทสวดนี่ อยากสวดได้เด้คันแม่นฟังไปนี่คันแม่นตายนี่ก็คือสิบ่ได้ตกนรกดอก <laughs> ในความคิดนั้นเด้พี่น้องในความคิดนั้น บัดนี้เขาก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะฟังไปก็ขี่รถไปเรื่อยๆไอ้ไปขึ้นแล้วก็ไป roundabout ไปขึ้นไป พอไป ผ่านโชกาวเนาะผ่านโชกาวก็ไป roundabout ก็ผ่านลงไปเรื่อยก็ฟัง พอชยันโตจบก็ชินบัญชร พาหุงมหากาแล้วก็บทสรรเสริญพระพุทธเจ้าอิติปิโสนะพี่น้องแล้วก็สวดอิหยังล่ะต่อมาบัดเทื่อนี่ ไอ้ก็ไอ้บัดนี้ก็หันหน้ามาคุยกับพ่อเจสสิกาพ่อเจสสิกาว่าเพิ่นฟังสวดมนต์แล้วเพิ่นมี แบบ มีสมาธิมีความสุขนะพี่น้องนี่มีความสุขในการได้ฟังบทสวดมนต์คือกันกับข่อยนะ พอฟังไอ้ซ้ำนั่นแล้วล่ะพี่น้องพอเว้าอันนั้นบ่ได้จบซ้ำรถมันก็เสียหลัก เขาบ่ฮู้ดอกว่าอิหยังเกิดขึ้นแล้วบ่ได้บอกข่อยเนาะเราก็เสียหลักเนาะ อันบัดนี้อันเพราะว่าตอน ก็เล่าแล้วว่าลงมาแล้ว A46 นะพี่น้องมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นถนนรอบเมืองของเมืองลิงคอนน่ะนะ บัดนี้ก็ขี่ลงมาเนาะมันก็เป็นค้อยลงมาพี่น้องเป็นเนินลงมา บัดนี้ไอ้พ่ออันนั้นแล้วก็จะเปลี่ยนเกียร์นะพี่น้องเพราะว่ามันสิฮอดไอ้ roundabout ก็คือไอ้วงเวียนน่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ให้มันไอ้ บ่ให้มันเร็วนะแล้วก็เปลี่ยนเกียร์โน่นนี่นั่นแล้วแล้วก็สิมาเบรกเนาะเพราะว่ามันสิฮอดแล้วก็สิเบรกเนาะ พอสิเบรกแล้วบัดนี้เราบ่ฮู้มื้อนั้นมื้อวานนี้เราก็ใส่รองเท้าแตะไปพี่น้องรองเท้าแตะบัดนี้ สงสัยเราสิไปเหยียบหม้องคลัตช์นั่นนะพี่น้องเราบ่ได้เหยียบหม้องเบรกเพราะว่าอะไรเวลาขี่รถไปจังซี่เราสามารถสิพักเท้าได้เนาะพักอันแบบว่าบ่ต้องไอ้เหยียบเกียร์อิหยังได้มันมีออโต้ของมันนะรถรุ่นนี้ บัดนี้เราก็เลยสงสัยเราสิไปเหยียบตรงคลัตช์นั่นนะบัดนี้คลัตช์น่ะมันผัดบ่เบรกมันสิบึ๊บลงไปเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคลัตช์น่ะนะ เราก็ตกสะเพอบัดนี้เราก็คิดว่าเบรกมันเสีย แล้วก็ ขับรถไปแล้วก็หักพวงมาลัยมาฝั่งนี้เพราะว่าให้รถมันช้าลง แล้วก็หักพวงมาลัยมาฝั่งนี้นะพี่น้องคล้ายๆว่าขี่ไปจังซี่เราก็หักออกตอนแรกเราสิหักออกข้างถนน บัดนี้เราก็บ่หักออกถนนเราก็หักออกมาทางฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบัดนี้เราก็หักออกไปทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือรถมันก็สิอยู่จังซี่นะพี่น้อง รถมันก็สิ แซวไปแซวมาเนาะพี่น้อง ไอ้ช่วงเวลาแค่นาทีเดียวนะพี่น้อง ไอ้รถข้างหลังก็ผ่านไปผ่านมายืงยางยืงยางอยู่นะพี่น้องผ่านไปบ่เป็นผ่านมาเพราะมันเป็นรถไอ้เลนเดียว รถเลนเดียวรถมีสามเลนแต่ว่ามันไปฝั่งเดียวกันนะ ใครอยู่รถมันบ่หลาย บ่หลายหรือจังไหนก็บ่ฮู้เพราะว่า บ่มีรถมาชนทางดากนะพี่น้องเขาคงจะเห็นมาแต่ไกลแล้วเนาะเพราะว่ารถทางหน้ามันก็ไปไปเวินเวินเวินไปเรื่อยเนาะใครอยู่ บัดนี้อันแซวไปประมาณแซวหนึ่งแซวสองแซวสามแซวสี่แซวที่สี่น่ะพี่น้องก็เลยเราก็เลยตัดสินใจไอ้หมุนพวงมาลัยนั่นขึ้นไป หม่องฟุตบาทน่ะนะพี่น้องมันก็บ่แม่นฟุตบาทดอกเพราะว่า ตามทางมอเตอร์เวย์นี่มันสิบ่มีฟุตบาทให้ย่างมันจะเป็นไอ้หญ้าน่ะนะพี่น้อง ประมาณเมตรส่ำรถพอดีน่ะพี่น้องเมตรกว่าๆน่ะพี่น้อง เมตรกว่าๆนี่ล่ะคันแม่นทางพู้นก็ตกลงไปคลองเลย ทางพู้นตกไปคลองเลยประมาณเมตรกว่าคือกันความสูงของคลองน่ะประมาณเมตรกว่าๆเพราะว่าเขาแนมลงไปมันสั่นสิกลิกลงไปนะพี่น้อง ข่อยก็อยู่จั่งซี้ <laughs> ข่อยบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่แล้วพี่น้องว่าเกิดอิหยังขึ้นว่ารถเบรก เสียหรือบ่เสียข่อยบ่ฮู้เลาบ่ได้บอกเพราะว่าตอนนั้นเลาก็ใช้สมาธิข่อยก็ถามว่าเอ้า What happened? What you doing ก็ว่าจั่งซี้เนาะ What are you doing ก็ว่าจั่งซี้เนาะข่อยก็ถามสองเทื่อข่อยจำได้ข่อยถามเทื่อ What are you doing เพราะว่ามันใช้เวลาบ่โดนพี่น้องหักมาทางนี้หักมาทางนี้ แล้วหักมาทางนี้แล้วก็หักออกมาแล้วก็อัน ขึ้นฟุตบาทนะพี่น้องขึ้นฟุตบาท ฟุตบาทมันก็สิเป็นฟุตบาทความสูงมันก็สิบ่สูงปานใดพี่น้อง ประมาณส่ำนี่ล่ะประมาณ2มือนี่ล่ะ คันแม่นจำบ่ผิดก็ประมาณ2มือเรียงกันจังซี้เนาะฟุตบาท คือเราก็ขึ้นหักขึ้นฟุตบาทหักขึ้นได้แล้วเราก็ดึงเบรกมือขึ้น บัดนี้เราก็มาจอดเซาแงบๆ <laughs> เราสั่นเบิดข้อยเห็นเราสั่นมือเราสั่นอยู่ซื่อพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้เด้ว่าเกิดอิหยังขึ้นข้อยยังบ่ได้ถามเลาเพราะว่ามันเร็วแรงนะมันถามกันบ่ทัน บัดนี้พอดีรถแว่นน่ะนะพี่น้อง ก็ขับผ่านมาก็เลยถามว่าเกิดอิหยังขึ้นเพราะว่าอันเบรกมีปัญหาเราก็เลยว่าจั่งซี้เนาะโอ้เราว่าขับรถใช้มีสมาธิเก่งแรง บ่ตกไอ้บ่ชนบ่ตก <laughs> บ่ตกหนทางอะนะพี่น้องแบบมันเร็วแรงมันเป็นตาย้านแรงเนาะพี่น้องเป็นตาย้านแรงเนาะแต่ว่าก็มาถามเจ้าของว่าอู้เป็นจั่งใดสติตอนนั้นย้านตายบ่บ่มีความย้านตายจักเม็ดพี่น้องสติข่อยก็ยังคงอยู่สติบ่มีความย้านตายบ่มีอิหยัง อันมาข้องเลยในสติข่อยว่าโอ้คล้ายๆกับตอนที่ข่อยฝันว่าข่อยตายนั่นมีความรู้สึกเดียวกันเลยพี่น้อง คือตอนที่ผู้ใดจำได้ข่อยมาเว้าสู่ฟังว่าตอนที่ รถขับมาชนข่อย ไอ้ พอรู้สึกตัวอีกเทื่อไปอยู่อีกหม้องหนึ่งมีความรู้สึกเดียวกันนั่นเลยพี่น้องแสดงว่าคนที่เดินสติหรือว่านั่งสมาธินี่สิมีสมาธิแม้แต่ตอนตายนี่ก็สิ บ่จิตนี่สิบ่กวัดแกว่งไปไสเลยเนาะ บัดนี้อันพ่ออันข่อยก็เลยเอาน้ำให้เลากินเขาว่า ไปจั่งไหนเขาว่าเลาก็สิถอยรถเขาว่าโอ้เซาๆๆถอยเพราะว่าทางน่ะมันแคบแรงพี่น้องรถจอดได้แค่นี้ทางพี้ก็เนินลงไปจั่งซี้ ทางพี้ก็เป็นถนน ข่อยกับพ่อหนูเจสสิก้าเนี่ยบ่เจ็บแม้แต่นิดเดียว <laughs> พอจอดรถได้ บทสวดไอ้ใช้ไอ้บทสวดมนต์ข่อยน่ะไปตกอยู่ข้างเบาะ ไปตกอยู่ข้างเบาะ อันตอนอันพอจอดรถแล้วบวชก็ยังสวดอยู่พี่น้อง <laughs> บทสวดมนต์ก็ยังสวดอยู่ โอ้ยก็ว่า อันบ่เจ็บจักเม็ดก็จะแม่นอัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพิ่นอันไอ้ปกปักรักษาอีหลีพี่น้องมันบ่เป็นมันเป็นไปบ่ได้ที่สิบ่เจ็บเลยนะพี่น้องบ่เจ็บจักเม็ด บ่เจ็บจักเม็ดบ่มีความรู้สึกเจ็บคงเจ็บขี้อิหยังเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน วึบวึบ แบบ ข้อยก็บัดนี้ก็กลับมาก็อันบ่ได้กลับมาพี่น้องบัดนี้ก็เลยใส่เธอลองอันขับออกไปเบิ่ง ก็เลยขับออกไปเบิ่งก็ลองเหยียบเบรกเอ้าเบรกมันก็บ่มีปัญหาอีหยังนี่หว่า ก็แสดงว่าสงสัยเราก็สิเหยียบไปเหยียบคลัตช์นั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยขับออกมาก็เลยไปหม้องซ่อมรถเนาะอู่ซ่อมรถก็เลยไปถามเขาหม้องเขาเฮ็ดวิดีโอล่ะพี่น้อง ก็เลยไปถามเขาว่ามาเช็คเบรกให้แหน่มันเป็นอีหยังหรือเปล่าอีหยังซี้เนาะก็ เขาก็ว่าเอ้าบ่มีปัญหาอีหยังได้แต่เบรกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เบรกก็บ่มีปัญหาอีหยังไอ้น้ำยาน้ำหยังก็บ่มีปัญหาอีหยังแต่ว่าก็อยากให้เช็คให้แน่นอนมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ มื้อแลงเพิ่นว่าจั่งซี้ตอนนี้ยุ่งแรงก็เลยพากันไปร้าน Charity Shop พี่น้อง ไปร้าน <laughs> Charity Shop อันนี้ก็เกิดไอ้เรื่องแปลกๆขึ้นอีกเด้พอไป Charity Shop แล้วบัดเทื่อนี่ ข่อยกับคนเจ้าของร้านน่ะเขาจะมีอยู่สองคนข่อยกับพ่อน้องเจสสิก้าก็เข้าไปแล้วก็ไปเลือกโน่นเลือกนี่สักพักหนึ่งของตก ของอยู่ในร้านนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้มองยืนข่อยยืนน่ะตกอยู่สองเทื่อพี่น้อง ตกปลักปลักปลักแบบของตกอ่ะมันบ่น่าสิตกอะนะตกสองเทื่อ ข่อยก็เลยว่าอีหยังวะข่อยก็เลยว่าเวลาของตกข่อยก็เลยแนมหาว่ามันตกอยู่ไสนะข่อยก็บ่เห็นเนาะเขาก็ไปเอาของขึ้นสองเทื่อพี่น้อง <laughs> สองเทื่อ หลังจากนั้นแล้ววันนี้อันรถข่อยน่ะมันมีสิมีไอ้กล้อง เขาเอิ้นว่ากล้องอันหน้ารถกับกล้องหลังรถเนาะ ก็เลยอันบอกพ่อน้องเจสสิก้าว่าไปเธอไปเอากล้องมาเบิ่งเบิ่งว่ามันเป็นหยังมันคืออัน มันเป็นจั่งใดนะอยากรู้ว่าตอนที่เฮาขับน่ะมันเป็นจั่งใดก็เลยไปเอากล้องมาเบิ่งกล้องทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังพี่น้องเอ้ย เรื่องบ่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น <laughs> จักสิว่าแนวใด อันเจ้าเชื่อบ่ไอ้นาทีที่เกิดเหตุการณ์นั่นหายไป มันหายไปได้จั่งใด ไผตอบข้อยได้แหน่มันหายไปได้จั่งใดบ่รู้ ไอ้นาทีก่อนเกิดน่ะเห็นอยู่ นาทีหลังเกิดเห็นอยู่ตอนที่ไปจอดรถ อยู่หม้องอันไอ้ฟุตบาทนั่นเห็นอยู่ แต่ตอนที่รถแสลบไปแสลบมาแสลบมาแสลบไปนั่นหาบ่เจอพี่น้อง บ่มีมันหายไป มันเป็นไอ้วิดีโอมันก็สิแบบว่า บ่ฮู้ว่าจักวิมันก็สิตัดเป็นไอ้วิดีโอเป็นวิดีโอไปจังซี่เนาะ ไอ้ตัว84น่ะมีตัวก่อนเกิด8มันก็80 85บ่มีพี่น้อง85หายไปไสบ่ฮู้แล้วก็86เอ้าเขาก็มาเบิ่ง อันพ่อน้องเจสสิก้าแล้วว่าไอ้ very weird แล้วว่าแล้วอิหยังแปลกประหลาดแฮง <laughs> มันแปลกประหลาดแฮงมันเป็นหยังมันคือมันหายไปได้จังไดมันหายไปไสนะตัว ไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะพี่น้อง เหตุการณ์ตัวที่มันเกิดขึ้นนะมันหายไปไสเนาะไอ้เรื่องแปลกอยู่สามอย่างเนาะอย่างแรกก็คือเปิดบวชสวดมนต์มาคิดในใจว่าเออคันแม่นตายตอนเฮาฟังนี่เฮาก็คือสิบ่ตกนรกดอกเนาะพอขี่รถไปสักพักหนึ่งเกิดอุบัติเหตุก็บ่เป็นหยังจักคนทั้งผัวทั้งเมียบ่มีไผเป็นหยังจักคนเพียงแต่ตกใจเท่านั้น แต่ถามข่อยตกใจบ่ข่อยก็บ่ได้ตกใจพี่น้องข่อยอยู่ซื่อๆอยู่ <laughs> ก็อยู่ซื่อๆอยู่พี่น้องตอนไปอัน ไอ้ตอนไอ้ไปนั่งอ่ะข่อยก็นั่งหัวขวนเราอยู่พี่น้องเธอเฮ็ดอีหยังข่อยว่าจังซี่เธอเฮ็ดอีหยังเธอเป็นอีหยังข่อยก็เลยว่าจังซี่ก็นั่งหัวขวนเราอยู่ว่าข่อยเป็นบ้าล่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยเป็นบ้าล่ะบ่มีความ รู้สึกย้านบ่มีความรู้สึกหยังเลยแค่แม่ตายตอนนั้นก็คือสิบ่เป็นหยังอะนะพี่น้องบ่มีความนั่นเลยเนาะ อะไรอย่างที่สาม ของตกเอ้ยอย่างที่สองของตกพี่น้องของตกอยู่ในร้านน่ะทั้งๆที่บ่มีลมบ่มีอิหยังอยู่ในร้านพากันยืนอยู่สี่คนยืนอยู่ใกล้ๆกันของตกอยู่พุ่นสองเทื่อพุ่นพี่น้องบ่แม่นเทื่อเดียวของตกอยู่สองเทื่อ บัดนี้อันที่สามวิดีโอที่ถ่ายมันน่าสิมีนะทั้งหน้าทั้งหลังบ่เห็นเลยพี่น้อง มันหายไปเลยทั้งไอ้วิดีโอไอ้หน้ารถอะ กล้องหน้ารถอะมันหายไปเลยวิดีโอที่มันถ่ายช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์มันหายไปเลยทั้งหน้าทั้งหลังหาบ่เจอเลยนี่ล่ะพี่น้องเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดกับข่อยเนาะ จักสิว่าจังไหนก็ถือว่าข่อยดีใจหลายที่ข่อยยัง ได้มาเว้าแวะๆอยู่นี่พี่น้องเจ้าดีใจอยู่บ่ <laughs> เจ้าบ่ดีใจก็สร้างเถอะข่อยดีใจอยู่อย่างขี้ลายก็ได้มี ในชีวิตรอดอีกมามื้อหนึ่งพี่น้องชีวิตนั้นมันแขวนอยู่ปลายจมูกอีหลีเด้ผู้ใดก็ได้รัก พยายามทำความดีได้หลายพี่น้องเวลาเฮาตายไปแล้วเฮาก็สิบ่ได้เสียใจเนาะข้อยก็คิดว่าข้อยตายไปข้อยก็บ่ได้เสียใจเด้อพี่น้องเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดความดีมาหลายแล้วนะพี่น้องเฮ็ดความดีความชั่วเฮาก็แทบจะ แนมบ่เห็นเลยนะพี่น้องว่าเฮาเฮ็ดความชั่วอีหยังแหน่อาจะมีอยู่แต่ว่ามันน้อยจนเฮาคิดบ่เห็นน่ะนะพี่น้องคิดเห็นแต่ความดีของเจ้าของเนาะ เอาล่ะเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมาเว้าบ่อยหอยสังสู่ฟังเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ